วันนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยตามติดชีวิตการเดินพรมแดงวันที่ 2 กันนะคะ นี่คือชุดวันที่ 2 ของเราต้องแบบ make sure ว่าชุดของเราเนี่ยจะไปเฉิดฉายอยู่บนพรมแดงได้อย่างสวยงาม มีไอเทมเด็ดจ้ะ และนี่ค่ะทุกคนค่ะเครื่องรีดถนอมผ้านะคะ จากทีฟาลนั่นเองซึ่งจะบอกว่าเครื่องนี้เนี่ยเขาเก๋กระทัดรัดพกพาง่ายแล้วเขามีทั้งหมด4สี4สไตล์นะคะ จะให้ดูคือเสียบไปแล้วอะร้อนเร็วมากดูเห็นปะทุกคนดูสิว่ามันรีดง่ายมากๆนะคะ แป๊บเดียวคือแบบผ้าเรียบเลยอะความเก๋ของเขาคือเขาจะมีหัวหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถถอดสลับได้ง่าย ๆ แบบนี้เลย เพื่อความชัวร์นะคะ หลังจากที่เรารีดผ้าจนเรียบแล้วด้วยด้านกำมะหยี่นะทุกคนด้านนี้เนี่ยเขาก็จะช่วย double check อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะไม่มีเศษขุยผ้าใดๆเนี่ยมาติดอยู่บนชุดของเรานั่นเอง ขอบคุณทีฟาลนะคะ ที่ทำให้ชุดวันนี้ดูสวยสมบูรณ์แบบที่สุด แล้วเจอกันบนพรมนะคะ